สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสุริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ sara-, saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammo sammo สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณโยควะสัปปวตัง อสุมิอตะยัมหิปิตเถวะยถาติทันเตเอกังวินาตติตะเรสมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูทะภูตังคัมภิรยานาวิสายังอติตุตะสถังวินยูหิปันติตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปาลพนียังเกสัญจิ สุทธุวิธิตังคุณกายตะตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สุมุปัสสตังมนัสสิสุทธปสาทะฐานัง ปุญญธิกานะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปุปูชเนยังนิพพานาสัจจิกิริยายุปนิสายถัง สัมมากิเลสัมมาละโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสลาหิกุสเลหิอุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหา รันตินทิวังคะนาเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนาจิตา ตัฏฐานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเมวุเตเชนะทัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุ โยเจทะธรรมวินะยัมปิปนาปมานะภูโตโลกุตราวิสมโยนินิยโตสุโภชมังตโสปานิสายะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเย ปริจิโตสุปสาทคาโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปะกะโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสามารัสสะปะสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานามามิ โลกัสสนาถจวินายะกัจจะตันเจยสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมะ ทะรสะธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหปทาลัง อุปสันตหาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตา นุโคโยโลกัสสะปาปูกะปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันติ นิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังเสรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีลทิจิงตันเตยสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกาปิลพุตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมเตหิภิกขุเสหิสัพพเหวะหันเตหิทัสสิจโลกาตตุหิเทวตาโยปุญญาณสันนิปิตาหนติภควันตังทัศญาภิกขุสังฆจะ อัจโทอะทะโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตระโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจมเตหิภิกขุเสหิสัพพเหวะหันเตหิทัสสิหิสิโลกาตปิเทวตาเยปุเนสนิปิตาหุนติภควันตังทัศนยภิกขุสังกจายันนามยปิยนะภควาเตนุกสังกมยะอุปสังกมิตวะภควโตสันติกะสันติเกปัญจคาถาภาเสยามติอัตโคท อัทโคตาเทวตาเสยยตาปีนามภรวาปุริสงจำมิติตังวะปะหังปสารยะปสาริตังวะปะหังสามิเชวะเอเมวะสุทาวาเสสุเตเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควตาอภิวาเทวตาเอกมันทังอัตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีมหาสมณโยปาวนาสมิเทวกายาสมาคตาอาคตมาอิมังธรรมสมยังทักขีตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโขอาปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิฆาเหตวาอินทรยานิรักขันติปันติตติอัตโขอาปราเทวตาภควโตสันติมังคทังอภาสิตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหะจเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอาปราเทวตาภควโตสันติมังคทังอภาสิเยกจิพุทธังสรณคตาสีคมัสนาเตขมัสมิงอัปปยภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสนิปตาหนติตถาคตังทัศนยภิกขุสังฆจะเยปีเตภควเวอเหสุอติมัทรังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกันตานะเอตระมเยวะเทวตาสนิปตาอเหสุเยยะตปิมหังเอตระหิเยปีเตภควเวอภิวิสันติอนาคมัทรังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกันตานะเอตระมเยวะเทวตาสนิปตาอภวิสันติเยยะตปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานามานิตังสุนาทัสสะทุกังมณิสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวะภาวะโตปัจจสุสุงภควาอิตถาโวจะ สิโลกมโนกัสสามิยถาภูมาตาทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหามสังลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนมาวิราพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันติสสะสวเกสเรระเตเทวกยาอภิกันตาเทวิชตภิกขโวเตจะอัตปะมรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานะอมนุสานาทัสนังอภิเกนสัตตมัทคุงสหสังอสาสตรุสตังเอเกสหสานังอนุสานามัทคุงอภิเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอหุตันตัสสะพังเอมายายาววิกิตจักขุมาตโตอมันติสสาสาวเกสรังระเตเทวกยาอภิกตาเทวิชันสภิกขโวเยวหังกิติยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสหสาวยคาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนัสมิติวนังสัสหสาเหมวตายขานันตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนัสมิติวนัง สาตาคิราติสหสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสหะสสหสายขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามินตาปัญจสตายขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังกุปโรชาหิโกเวปุลสนิเวสนังปิโยนังสตสหสังยขานังปยิรุปสัตติกุมพิโรราชาหิโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโขปสาสติกันพนังอธิปติมหาชาสัสสิโสบุตปิตสะพังบุทนามามาภะอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชากุวิรูโหตปสาสติกุมพนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสบุตปิตสะภาโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขินาวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุหโขกุเวโรอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมันตจตุทิสาทันทรมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายโยเมตรสาอาภูบัญชนิกาสธามายากุเทนะตุเวเทนะตุสาวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักินโนมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมิญโยจะเทวสโตจะมัตลิจิตเสโนจะคันทโพระโรชาชโนสโพอาคูปัญจิโขเจวะจิมปโรสุริวจสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสาราจุพิโมทมานาภิกาโมภิกนังสมิติวนาอัฏฐคุณาภาสานาคาเวสลาสาตันตกาคัมภรสตาอากูปายคาสายปิยมุนาทัตรัตถาจะอาคุณาคายสัสสิโนเอราวันโนมะขะมหานาโคโสปคสิมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิยุสจักขูเวหายสาเตวนามัตตปตาจิราสุมนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตขีมมะกสิพุทโธสัทหาจีวจะวาจาหิอุปหายันตายนาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวาชิรหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเทอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราคานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหสตันจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนินวะผลิเสนังรังทมุปาขมงสมโยธานิพทันเตภิกนังสมิติวนังอาโปสเทวาปัทวีจะเทโชวาโชตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายสัสสิโนทัสเสเทตตากายสเปนานัตวนิโนอิติปัตโตสุติมันตวันนามันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกามงภิกนังสมิติวนังเวนัทุสเทวาสหลิจะอาสมาจตุเวยมาสันทุสูวนิสาเทวาจันทมุกุปรกิตาสุรยุสุวนิสาเทวาสุริยมุกุปรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาคูมันทวาลหากาวสุนังวาสโวเสโถสักโอปะคาปุรินทโททัสเสตกายาสเปนานัตวันนิโนอิทิวันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกามงภิกนังสมิติวนังอาทาคุณสาภูเทวาชลมขิสิขาราริวะอาริธกาจะโรชาจะอุมาภวานิพาสโนวรุณาสหธรรมจะอัจจุจาจะอเนชกาสะสุเรรรุจิระอาคูอาคูวาสวัสดีสิโตทัสเสตกายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสมณมหาสมนามานุสามนุสุตมากิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาตาคูหริโยเทวยจโลหิตวเสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวยสัสสิโนทัสเสตกายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตะกยาหาปมุขะอาคูเทววิจักขนาสธรรมทหารคชามิสกาจายสัสสิโนท่านยังอาคาปจุญโยทิสาภวิสติทัสเสตตกายาสเปนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาสุตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาจุติมนาจอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐโกปรนิมิตาทัสเตตกายาสเปนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเทเทวนิกายาสเปนานัตวันนิโนนามันนามันวเยนะคันจุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒชาติมะกิรังโอตตินะมานาสวังตะเคโขคะตารังนาคังจันทวะอชิตาชิตังสุปมาปรมโตจะปุตตาอิตมโตสหสานังกุเมโรสุโตสิโสจะโสภคสิมิติวนังสหสปมโรกนังมหาปมพิติต ติอุปปโนชุติมันโตวิสมากายโยสัสสิโสทัสเสสะอิสระอาคูปัญจกวาสวัติโนเตสัญจมัตโรอากาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกเตสิเทเวสภุมะเกมรสินะอภิกามิปัญจกันหาสามันทิยังเอตคันถะพันธะทะราเกนะพันธมัตโวสมันตาปริวาเรตมาโวมุสิกะจุนังอิติทัสสะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจสรังกตวนาเพระวังยถาปะวุชโกเมโกทันเนนโตสวิชโกตถาโสปัจจุภาวติสังกุโทอสยมเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตนาจักุมาตโตมันติสสาสาวเกสรนายเตมาลเสนาอภิกตาเตวิทังภิกโวเตจะอตัมปังรุนสตวะพุทธศาสนังวีตรากิหิปกาโมเนสังโลมันปิอิชยงสเปวิวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาสาวกาเตชะเนสตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอาเสวนาจะพาลานังวติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจักกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัญจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาษิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปิตุอุปทานังปุตตะทารสาสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานาจะธรรมจริยาจะยาตะการันจะสังฆโหอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขติจะโสวจัสสตาสมาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมจะสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะนะอริยสัจจาทัสนังนิพพานัสสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังปุตตสาโลกธรรมเมหิจิตตังยัตสะนกัมปติอโศกังวิรชังเหมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิวิทังอิทวังรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโมสมังอติตถาคเตนะอิตัมวิพุทเทรัตนังปณิตังเอตนะสินะสุติหุนตุขยังวุฒคังอมตังวนีตังยัตถาสักยมุยสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมติกินจิอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอนะสเจนะสวัติหุนตุยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุติงสมาธิมานันติระกัญญามหุสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอตนะสเจนะสวัติหุนตุเยบุคลาอัตสตังปัสถาจตริเอยานิยุคานิโหติเตทัคเนยาสกัตตัสสะสาวกาเอตุสุนันิมหาพลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอตนะสเจนะสวัติหุนตุเยสุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมินานิกามิโนโกตมัสสาสตามหิเตปฏิปตาอมตังวิขยหะรัตตามุทานิพุชินพุชมนาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอตนะสเจนะสวัติหุนตุขีนางบุรานังนามังนาทิสัมภวังวิราชจิตายะติเกภวิสมิเตขีนาปิชาอวิรุหิฉันทานิปันติทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอตนะสเจนะสวัติหุนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรษอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตัสสะโปโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทโปนะนะมาโรสหพมนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปรายมาอิติกิริยายมาป ปิตกะสัมปทาเนนะมาตะกหิโตมา นยคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมา ทิฏฐินิชานขติยามาภัพพรูปตายะมาสัมมรโนคารุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัจจาอิเมธรรมาวินยุคาราหิตาอิเมธรรมาสมตาสมตินาอะหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหปชาเหยถายถาตุเมอัตตนาวะชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมาวินยูปสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชวิหารเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปะมายุงชรูปานีตัสสนะสันติตนาเอตังพยังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกายิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชรูปานีตัสสนะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสัมปชาหิสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุตเจสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกรุติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมา หะวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนาทุกขติงคัจฉติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถายถาปัญญาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตยัญญทัญญายะเมทาวี ตังคณหิยะอปันนกังพหุเวสรนังยันติปภะตานิวนาวนานิจะอารามะรุขเจยานิมนุสสาพยตัมจิตา เนตังโขสรนังเขมันเนตังสรณมุตตมังเนสังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจติ โยจะพุทธะสะ พุทธันจะธรรมจะสังฆจะสรณังคโตสัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังสุขะสมุปปาทังทุกขสะอติกมังอริยันจะอัฏฐอัตถังกิกังทุกขูปัสสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคมยาปฏิกังเกอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติธรรมหินันอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังกิรังอสักขุปังตังวิธานะนุรูนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ไม่ไม่ควรแก่ในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองและปลูกบ่มเถิดอาชีวกิจจมาตัมปโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคันสังฆรันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตปินตังเอตังเวภัทเทกรัตตุติสันโตจิกติกเตมุนีติ พระผู้นี้ผู้สงบลงด้วยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล <coughs> สิบแปด บทสวด พิณหาปัจเจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรานังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้ผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo ca atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, katāni me tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā <coughs> me cāpyadiṭṭhā vā aññe manasaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemaṃ padañca pappontu tesāsā siddhitaṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ <coughs> ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นมาทั้งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งความฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ